เอานะครับ วันนี้ จะพามาดูนะครับ ต้นอาโวคาโด ที่เพาะเองนะครับ นี่เพาะไว้ตอน ที่มันออกผลนะครับ เพาะใส่ถุงดำนะครับ ประมาณ 20-30 ต้นนะครับ มีทั้งต้นที่ สูงแล้วนะครับ นี่ต้นนี้ต้นโตแล้วนะครับ สามารถปลูกได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีต้น เล็กๆนี่ประมาณนี้ เล็กๆไม่ค่อย สูงมากเท่าไหร่ อันนี้คือปลูกเองนะครับ ปลูกตามธรรมชาติ ปลูกแบบนี้นะครับ นี่ปลูกง่ายๆ ก็คือเอาดินใส่ถุงดำนะครับ แล้วก็เม็ด เนี่ย เม็ดที่เรากินนี่แหละครับ พันธุ์ที่เราซื้อมาแล้วก็เอามา เพาะไว้แบบนี้ครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้า แล้งก็ พยายามให้น้ำนะครับ 2-3 วันครั้งนะครับ เพราะว่าไม่มีฝน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้น้ำ 2-3 วันครั้งนะครับ นี่ มาดูนะครับ อีกต้นที่กำลัง นี่ครับกำลังจะแตกหน่อออกมาแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็เริ่มอ้ามาแล้วนะครับกำลังจะแตกหน่อ นี่ก็แทงหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ เล็กๆเห็นไหมครับ นี่ก็ต้นเริ่มสูงแล้วพวกนี้ ครับ <coughs> พอง่ายๆนะครับ มันขึ้นง่ายนะครับพวกนี้ เนี่ย ประมาณ 10-20 ต้นนะครับ ต้นนี้ก็นี่ครับ เวลามัน แทงหน่อออกมาแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็ต้น นะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ พอแบบง่ายๆนะครับ มันขึ้นง่ายครับพวก Avocodo แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ เอาพันธุ์ที่อยากได้นะครับ มาเสียบยอดเนี่ย ต้นนี้นี่เสียบยอดได้แล้วครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ สามารถเสียบยอดได้แล้ว นะครับ ถ้าเสียบยอดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิป วิดีโอมาให้ดูอีกนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็พามาดู Avocodo ที่เพาะไว้นะครับนะ นี่น่าจะประมาณ เดือนกว่าๆนะครับ 2 เดือนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องนี้ นี่ครับ ต้นเล็กๆ เวลาเพาะก็หาที่แบบ ที่ที่มัน ร่มๆนะครับไม่ต้องมีแสงแดดเยอะเกินครับ ผมก็เพาะไว้เนี่ย ตรงใกล้ๆนะครับร่มไม้ เนี่ย แสงแดดก็ไม่ 100% นะครับ อันนี้มีต้น อันนี้เป็นต้นสตอนะครับอันนี้ซื้อมาครับ ต้นละ20 บาทเอาไว้ปลูกเดี๋ยวฝน ลงก่อนนะครับเราค่อยๆปลูกนะครับ นะ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ